ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับตอนนี้ ก็จะนำมาเรื่อง เนี่ยอะไรมัฏฐกุณฑลีเทพบุตร มาเล่าต่อเมื่อวานนี้ สำหรับเมื่อวานนี้เรื่องไปจบลง ตอนที่พราหมณ์ กับมัฏฐกุณฑลีเทพบุตรคุยกัน พราหมณ์ร้องไห้ถึงลูกที่ตายไปแล้วแต่มองไม่เห็น แต่ว่ามัฏฐกุณฑลีเทพบุตร เธอร้องไห้อยากได้ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ทั้งสองอย่าง มาเป็นล้อรถของเธอ ก็เลยยันกันขึ้นมาว่าเราสองคนเนี่ยใครจะบ้ากว่ากัน คนหนึ่งร้องไห้ถึงลูกที่ไม่สามารถจะมองเห็นได้ว่าเวลาตายแล้วเวลานี้อยู่ที่ไหน แต่สำหรับอีกคนหนึ่งมีความต้องการดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ที่สามารถมองเห็นได้ ในที่สุดท่านพราหมณ์ผู้เป็นบิดา ก็ยอมรับว่าตัวบ้ามากกว่าลูกแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ทราบว่าลูก เป็นแต่เพียงว่ายอมรู้ตัวบ้ามากกว่าคนที่ร้องไห้ ร้องไห้ถึงดวงจันทร์ดวงอาทิตย์สำหรับวันนี้ก็จะต่อ เป็นอนุว่าพราหมณ์ยอมรับนับถือว่าถ้อยคำของ เจ้าหนุ่มน้อยที่มีผิวเหลืองร่างกายคล้ายกับมัฏฐกุณฑลีลูกชาย เป็นถ้อยคำที่ถูกต้อง และก็เป็นถ้อยคำที่สามารถถอนความเศร้าโศกถึงลูกชายเสียได้ ฉะนั้นพราหมณ์จึงได้ถามเขาว่านี่พ่อคุณ อยากจะทราบว่าเธอน่ะชื่ออะไร ตอนนี้ตามพระบาลีท่านผูกประพันธ์เป็นคาถาว่า ท่านเป็นเทวดาหรือว่าเป็นคนธรรพ์ หรือว่าเป็นท้าวปุรินทสกะเทวราช คำว่าปุรินทสกะเทวราชก็หมายถึงพระอินทร์ ถามซ้ำอีกว่าท่านชื่ออะไร หรือว่าเป็นบทของใคร อย่างไรข้าพเจ้าอยากจะรู้จัก นี่เป็นถ้อยคำถามของพราหมณ์ อยากจะรู้จักท่านจริงๆท่านนี่มีเหตุมีผลมากถึงแม้ว่าจะเป็นเด็กคราวลูกคราวหลาน แต่ว่าวาจาของท่านนี่มีสภาพเป็นนักปราชญ์ ในลำดับนั้นท่านมานพจึงได้กล่าวว่า ท่านพราหมณ์ ท่านเผาบุตรคนใดคนใดของท่านไว้แล้วในป่าช้า แล้วก็ท่านมานั่งคร่ำครวญร้องไห้ถึงบุตรคนใด บุตรคนนั้นคือข้าพเจ้า ข้าพเจ้าทำกุศลกรรมแล้ว ตายจากความเป็นคน ได้เป็นเทวดา มาตอนนี้พราหมณ์ชักงง นั่งงงเอ๊ะนึกในใจว่าไอ้เจ้านี่มันลูกเราหรือยังไง ความจริงหน้าตารูปร่างมันก็เหมือนลูกเราจริงๆและลูกเราก็เผาไปแล้ว แล้วในนี่บอกว่าเป็นลูกของเราแล้วก็เธอบอกว่าเธอทำบุญทำกุศล ตายจากความเป็นคนไปเกิดเป็นเทวดา แกไปนั่งนึกในใจว่าไอ้บ้านเรานี่มันไม่เคยทำบุญ พระสมณะโคดมกับพระสาวกของพระองค์ เดินผ่านบ้านอยู่ตลอดเวลา เราถือศาสนาอื่นคือมีศาสดาองค์อื่นเป็นที่เคารพ แม้แต่มือจะพึงยกมือไหว้ก็ดี ถึงแม้ว่าจิตจะคิดว่าเลื่อมใสในพระสมณะโคดมก็ดี เราไม่เคยทำเพราะว่าเรามีคณาจารย์ใหญ่สอนเราอยู่แล้วคืออาจารย์ทั้งหก มีปุราณกัสสปเป็นต้น หรือว่าเจ้าเด็กน้อยลูกชายของเรา มันย่องไปทำกุศลกับอาจารย์ทั้งหกแต่ความจริงอาจารย์ทั้งหก ที่ก็สอนธรรมะใดๆก็ตามทีเราก็ไปสำนักของแกประเภททรงเดชเท่านั้น ไปฟังฟังไปดูดูแล้วก็กลับ ดีไม่ดีเวลาแกเทศเราก็รำคาญเราไม่มีความเลื่อมใส ขึ้นชื่อว่าการให้ทานในชีวิตของเราแม้แต่ก็สารเม็ดหนึ่งเรายังไม่เคยให้ แล้วนายคนนี้เขาบอกว่าเป็นลูกชายของเราเขาทำบุญกุศลนี้ก็ทำกันมาอะไรกันแน่สงสัย ตอนนี้ก็ยืนนึกสงสัย เมื่อสงสัยทนไม่ไหวจึงได้ถามว่านี่พระคุณ เธอบอกว่า อะไรนะ เมื่อท่านให้ทานเธอบอกว่าเธอทำบุญทำกุศลนะ ฉันอยากจะถามว่าเธอนี่ให้ทานน้อยหรือให้ทานมาก ในเรือนของฉัน มันไม่มีการให้ทาน ไม่มีการรักษาอุโบสถ ฉันอยากจะถามว่าเธอบอกว่าเธอเป็นลูกฉัน และเธอทำบุญทำกุศลไว้เธอทำในเวลาไหน อยากจะทราบนักว่าแอบไปทำบุญเมื่อไรเนี่ยจึงได้เป็นเทวดากับเขาได้ ในการทำบุญเนี่ยเธอทำกับใครเธอทำกับอาจารย์ทั้งหกหรือว่าเธอทำกับพระสมณะโคดม มานพเทวดาคือมัฏฐกุณฑลีเทพบุตร ฟังท่านบิดาผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิหรือเป็นคนพาล คำว่าพาลในที่นี้เขาแปลว่าสันดานโง่ พาลไม่ใช่แปลว่าเกเรพาละพาละเขาแปลว่าโง่หรืออ่อน จึงได้ตอบว่าข้าพเจ้า เป็นโรคไข้โรคภัยไข้เจ็บมีความลำบากมาก ท่านพ่อก็มีความเมตตาอย่างยิ่ง หมายความว่าอุตส่าห์เก็บยามารักษาเอง จะให้หมอคนอื่นมารักษาก็ไม่ไว้วางใจเอ๊ะตอนนี้พราหมณ์สะดุ้ง คือว่าไอ้เจ้านี่นี่มันพูดเหน็บแนมเรานี่หว่า ความจริงเราขี้เหนียวต่างหาก ที่เราไม่ได้เอาหมอมารักษาแต่เราไม่อยากจะเสียเงินย่องไปถามยาว่าไอ้โรคประเภทนี้โรคผอมเหลือง เขารักษากันด้วยยาอะไร หมอเขาบอกยาเก็บมาแล้วก็เก็บยามารักษา เจ้านี่มันบอกว่าเราเมตตาน่ากลัวมันจะแดกดันเราเอ้าก็ช่างมันฟังมันไปก่อน จะว่ายังไงก็ช่าง ฟังต่อไปเธอก็บอกว่าเธอเจ็บร่างกายมากมีการระส่ำระสายทุรนทุรายอยู่ในเรือนแต่คนเดียว ไม่ได้มีใครเป็นที่พึ่ง เงินทองของพ่อมีตั้ง80 โกฏ ไม่มีความหมาย พ่อจะเอาเงินมารักษาลูกชายก็เกรงว่าจะหมด เกรงว่าจะเสียค่ากำอะไรค่าอะไรกับหมอนะ เขาเรียกข้าวผันข้าว แต่ว่าข้าพเจ้า จะได้มีโอกาสไปทำบุญที่ไหนก็ไม่ได้ไป ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพ่อกับแม่เป็นคนพาล เป็นมิจฉาทิฏฐิมีจิตไม่เลื่อมใสในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ว่าในเวลาที่ข้าพเจ้าลำบากกาย มีความทุรนทุรายพ่อเก็บไว้ในเรือนก็เกรงว่า คนที่เข้ามาเยี่ยมจะเห็นทรัพย์เห็นสิน จะขอนุ่นขอนี่ได้เห็นของที่มีค่า จึงได้นำมานอนไว้ที่ระเบียงเรือน ในตอนเช้าวันหนึ่งได้เห็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระอานนท์ เป็นผู้ปราศจากกิเลสคือพระพุทธเจ้าผู้ปราศจากกิเลสซึ่งเป็นธุลีแม้แต่นิดเดียวไม่มีในจิตของพระองค์ ข้าพเจ้านอนหันหน้าไปข้างหาขวา ได้เห็นแสงอะไรปรากฏขึ้นมาเป็นของอัศจรรย์ จึงได้เหลียวไปดูเห็นแสงตามแสงนั้นเห็นองค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดางามสง่ายืนอยู่หน้าบ้านกับพระอานนท์ จึงมีดำริจิตคิดว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้มีปัญญาไม่ทรามคือมีปัญญาเลิศประเสริฐนัก เวลานี้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาโปรดเรา เรานอนหันหลังให้แต่ท่านสามารถจะเปล่งแสงให้ปรากฏกับสายตาของเรา เมื่อหันไปดูแล้วองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้างามสง่าพร้อมด้วยฉัพพรรณรังสีและสมีทั้งหกประการ เหตุฉะนั้นจิตใจข้าพเจ้าจึงได้ชื่นบานมีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระจอมไตร ขณะนั้นอยากจะยกมือขึ้นถวายนมัสการองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทำไม่ได้ เพราะป่วยหนักแม้แต่มือก็ยกไม่ไหว จึงเอาใจบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยจิตเป็นกุศลคือเอาใจเข้าไปเลื่อมใส จึงได้เป็นที่พึ่งที่อาศัยเวลาจะตายก็ไปเกิดเป็นเทวดา ในข้อนี้เราฟังเรื่องนี้กันไม่ใช่ฟังนิทานเฉยๆขอแวะสักนิดหนึ่ง ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทผู้สดับฟัง จำถ้อยคำของมัฏฐกุณฑลีเทพบุตรไว้ ว่ามัฏฐกุณฑลีเทพบุตรไม่เคยทำบุญอะไรมาในกาลก่อน เพียงเห็นองค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดาเพียงครั้งเดียว และก็เป็นครั้งสุดท้ายของชีวิตแต่ว่าจิตของเขาเลื่อมใส เป็นเหตุดลบันดาลให้มัฏฐกุณฑลีเทพบุตรเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสเทวโลก ทั้งนี้ก็เพราะว่าอาศัยนึกถึงพระพุทธคุณเป็นสำคัญ ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ที่กำลังตั้งใจเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน หรือว่าตั้งใจเป็นบุญเป็นกุศล ถ้าคิดว่ากรรมใหญ่คือกุศลใหญ่ที่ยิ่งไปกว่านี้จะมีไม่ได้สำหรับเรา ก็ขอให้ท่านนึกถึงความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยใช้อานาปานุสติกรรมฐาน กับพุทธานุสติกรรมฐานควบคุมเขาไว้ ให้กำลังใจทรงอยู่ในกรรมฐานทั้งสองประการ เวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทธเวลาให้ใจออกนึกว่าโธอันนี้เป็นพุทธานุสติกรรมฐาน เพราะว่าเวลาที่เราจะตายจิตใจของเรามีความผ่องใสก็นึกถึงคำภาวนาอย่างนี้ได้ ก็ชื่อว่าใจผ่องใสย่อมเป็นปัจจัยให้เข้าถึงสวรรค์ได้โดยไม่ยาก ทั้งนี้องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับรองในคาถาพระบาลี ว่าจิตเตอสังคิริเถสุคติปาติกังขา เวลาที่เราจะตายถ้าใจของเราไม่เศร้าหมอง นึกถึงคุณพระพุทธเจ้าก็ดี หรือว่านึกถึงคุณพระธรรมก็ดี นึกถึงคุณพระสงฆ์ก็ดี นึกถึงทานการบริจาคก็ดี นึกถึงพระธรรมเทศนาที่เราเคยสดับก็ดี นึกถึงคำภาวนาอย่างใดอย่างหนึ่งที่เป็นกุศลก็ดีเฉพาะอย่างเดียวก็ได้หลายอย่างก็ได้ อย่างนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงตรัสว่าแม้แต่เคยสร้างบาปกรรมทำลามกมาในกาลก่อน องค์สมเด็จพระชินวรก็กล่าวว่าตายแล้วไปสู่สวรรค์ เพราะกำลังใจของท่านเวลานั้นเป็นกำลังใจที่ประกอบไปด้วยกุศล นี่เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระทศพลก็ทรงยืนยันเรื่องนี้ และก็พอดีมัฏฐกุณฑลีเทพบุตรก็ทรงยืนยันเหมือนกัน เป็นว่าท่านดาท่านหลายมั่นใจได้ในความดีของท่าน แต่ความจริงท่านหลายที่สร้างความดีนี้ไว้ดีกว่ามัฏฐกุณฑลีเทพบุตรมาก เพราะว่ามัฏฐกุณฑลีเทพบุตรจะยอมรับนับถือองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคก็เพียงก่อนหน้าเขาจะตายไปเดี๋ยวเดียว แต่ได้ว่าพวกเรานี่ทำบุญอะไรกันมาบ้าง ภาวนาอะไรกันมาบ้างสมาทานศีลกันแล้วกี่ครั้ง ให้ทานกันแล้วกี่ครั้ง ฟังเทศน์กันแล้วกี่ครั้งภาวนาแล้วกี่ครั้ง จะประมวลเทียบกับความดีของมัฏฐกุณฑลีเทพบุตรนี้เทียบกันไม่ได้ เป็นอันว่าบุญกุศลที่ท่านหลายทำไว้แล้วมีกำลังใหญ่กว่ามัฏฐกุณฑลีเทพบุตรมาก ฉะนั้นการที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับรองถ้อยคำของมัฏฐกุณฑลี ว่าการเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระชินสีแม้แต่เพียงนิดหนึ่งก็สามารถไปสวรรค์ได้ก็ต้องเป็นความเป็นจริง ถ้าบังเอิญบุคคลใดที่เขาฟังเรื่องนี้แล้วเขาสงสัยว่าเรื่องมันโกหก เขาบอกว่าพวกเต่าพันล้านปีนี้ชอบพูดเรื่องนรกเรื่องสวรรค์ อย่างนี้เราก็บอกเขาสิว่าหลักสูตรในพระพุทธศาสนามี ถ้าเขาเป็นคนดีมีความสามารถจริงๆจะเป็นชายหรือว่าเป็นหญิงก็ตามเจริญสมาธิจิตให้ได้ถึงฌานสี่ แล้วถอยหลังจิตของเราเขามานี้มาฝึกทิพยจักขุญาณ โดยจัดจับกรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่งคืออโรกสิณโอทาตกสิณหรือว่าเตโชกสิณ อย่างใดอย่างหนึ่งทำถึงให้ถึงจิตเป็นทิพยจักขุญาณ จะทราบว่าถ้อยคำขององค์สมเด็จพระวิชิตมารเป็นของจริง แต่เขาบอกว่าเขาขี้เกียจจะทดลอง ท่านก็ทรงทราบได้ว่าบุคคลผู้นั้นไม่ใช่คนและก็ไม่ใช่เทวดา เพราะเขามีวาจาเป็นลักษณะของพาลอะไรก็ตามถ้าเราไม่สามารถเราต้องพิสูจน์ แต่หากว่าเขาไม่สามารถจะพิสูจน์และไม่กล้าพิสูจน์ก็แสดงว่าวาทะของเขาทำลายจิตใจและทำลายความดีของเขาเอง อย่างที่เขาลือกันว่าเกลือมีรสเค็มไฟมีความร้อน ถ้าเราไม่รู้จักรสเค็มเราไม่รู้จักความร้อนเราก็ต้องเอาเกลือมาใส่ปากดูที่ไอ้รสเค็มมันเป็นยังไงจะได้รู้ความเค็ม หรือไม่รู้จักว่าไฟมันร้อนยังไงก็มือไปแย่ไฟก็สักหน่อยหนึ่งก็จะทราบว่ามันร้อนได้อาการร้อนเป็นประการใด ถ้าเราไม่มีสูตรเราก็จะไม่ทราบว่ารสเค็มมันเป็นยังไงไฟมันร้อนยังไงข้อนี้มีอุปมาชั้นใด เรื่องทำบุญเรื่องสวรรค์เรื่องพรหมโลกเรื่องนิพพานเรื่องนรกเรื่องเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเป็นของธรรมดาที่สามารถจะพิสูจน์กันได้ ฉะนั้นยังมีคนบางเหล่าหาว่าถ้อยคำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นถ้อยคำของ เต่าพันล้านปี แต่หากว่าองค์สมเด็จพระชินสีห์จะเป็นเต่าพันล้านปีไอ้เจ้าพวกนั้นมันก็ต้องเป็นปาดเต่าหลายหลายแสนล้านปีนั่นเองคือมีความโง่มากกว่านี้ เป็นอันว่าธรรมะขององค์สมเด็จพระชินสีห์ท่านกล้าให้พิสูจน์ให้ทดลอง เอามาคุยกันต่อไป เดี๋ยวก็จะหาว่าไปด่าใครอีกไม่ได้ด่านี่ฟังเขาพูดกันมา ว่าไอ้พวกเต่าพันล้านปีพันล้านปีนี่ชอบโกหกนัก ชอบว่าตายแล้วมีนรกตายแล้วมีสวรรค์ความจริงตายแล้วศูนย์ แต่ความจริงไอ้พวกพูดน่ะมันศูนย์จริงๆเธอตายแล้วไม่มีโอกาสจะมาเกิดเป็นมนุษย์กับเขาแล้วไปจมอยู่นั่นน่ะอย่างดีก็เวจีมหานรก โอกาสที่มันจะปรากฏเกิดขึ้นมาในอีกหลายแสนกัป หลายแสนอสงไขยกัป ก็จึงนับว่ามันก็สูญไปจากพวกของบุคคลที่มีความดีนั่นเอง เป็นอันว่าพวกเขาสูญกันแน่มันเล่าถึงเรื่องของพราหมณ์ต่อไป เป็นอันว่าเมื่อมานพนั้นกำลังพูด อยู่กับพราหมณ์นั่นแหละ ปรากฏว่าสรีระของพราหมณ์คือร่างกายก็เต็มไปด้วยอำนาจธรรมปีติ มีความชุ่มชื่นใจถึงกับน้ำตาไหลโพรน้ำตาไหลโพรนี่ความจริงไม่ได้เสียใจ เพราะว่าน้ำตามันไหลด้วยความดีใจว่าโอ๋หนอ ลูกชายของเรานี้เขาเป็นคนดี เราที่มันเป็นคน สำหรับเราเองกลายเป็นคนอัปรีไม่มีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็ยังแถมกีดกันบุคคลอื่นว่าคนในบ้านทุกคนจะไปไหว้พระสมณะโคดมไม่ได้ ใครจะให้ทานก็ไม่ได้ใครจะรักษาศีลก็ไม่ได้ ใครจะไปฟังเทศน์ก็ไม่ได้ใครขัดคำสั่งจะต้องออกจากบ้านนี้ นี่ความจริงเรามันเป็นคนอัปรีจริงๆ เพราะว่าพระสมณะโคดมนี้อุตส่าห์เดินบิณฑบาตผ่านหน้าบ้านอยู่เสมอๆเราก็ไม่ทำแต่คราวนี้เรามีลูกชายของเราเป็นผู้ยืนยันเขาแสดงตนว่าเขาเป็นเทวดาปรากฏให้ประสบ เป็นนั้นว่าบุญแม้แต่เพียงนิดเดียวเพียงเท่านี้ นึกถึงองค์สมเด็จพระจินสีหน่อยเดียวเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ชื่นใจแล้วก็ดีใจ เขา เมื่อจะประกาศว่าความปีติคือความอิ่มใจนั้น ได้กล่าวเป็นภาษิตไว้ว่านี่น่าอัศจรรย์หนอ น่าประหลาดจริงหนอ ผลของความทางของผลของการทำอัญชลีคือนึกไหวนะไม่ใช่ยกมือไหว้ เป็นนั้นว่าแสดงความเคารพ เวลานั้นมัฏฐกุณฑลีเทพบุตรยกมือไม่ไหว ก็กล่าวว่าผลของการทำอัญชลีนี้ย่อมเป็นไปได้ถึงเช่นนี้ แม้เราเองก็มีใจเบิกบานแล้วมีจิตเลื่อมใสชื่นใจแล้ว เราขอถึงองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วว่าเป็นสรณะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นี่เป็นพราหมณ์นั้นกล่าวกับมานพนั้นแล้วก็ดีใจกล่าวว่าเราขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งสรณะแปลว่าเป็นที่พึ่งตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นี่ตามลำดับนั้นท่านมานพก็กล่าวต่อไปว่า ท่านจงเป็นผู้มีจิตเลื่อมใสแล้ว ในองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วคือพระพุทธเจ้า แล้วก็จงเลื่อมใสในพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ด้วย จงอย่าเลื่อมใสแต่กายของพระพุทธเจ้า จงพอใจในคำสอนของพระองค์ด้วย และก็จงเลื่อมใสในพระอริยสงฆ์ซึ่งเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คิดไว้ว่าเสมอว่าขอท่านทั้งสามเหล่าคือพระพุทธธรรมพระสงฆ์ จงเป็นที่พึ่งของเรานับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป แล้วเขากล่าวต่อไปว่าท่านจงเป็นผู้มีจิตเลื่อมใสอย่างนั้นแหละ แล้วก็จงสมาทานสิกขาบทห้าประการ จงรักษาสิกขาบทห้าประการนั้นไว้ด้วยดีอย่าให้ขาดอย่าให้ทำลาย คือว่าจงรีบเว้นจากปาณาติบาตคือการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต หนึ่ง สองจงเว้นจากถือเอาของที่เจ้า บุคคลเขาไม่ให้ในโลกทั้งหมด ไม่ว่าอะไรก็ตามถ้าเจ้าของเขาไม่บอกให้จะเอาอย่าหยิบออกมา อย่าใช้คำว่าวิสาสะเพื่อนกันก็ไม่ได้ สามจงอย่าดื่มน้ำเมา สี่จงอย่าพูดปด ห้าจงเป็นผู้เต็มใจในภรรยาของตนแต่ผู้เดียว หมายความว่าไม่เจ้าชู้นอกใจภรรยา ไม่นั้นว่าพราหมณ์เขารับว่าดีแล้วพ่อคุณดีแล้วสาธุสาธุพ่อคุณเอ๋ยสอนให้ดีแล้ว ฉันจะทำตามนั้นทุกอย่าง ในเขากล่าวเป็นภาษิตไปว่าดูก่อนยักษ์ คำว่ายักษ์นี่ไม่ได้หมายว่ายักษ์รามเกียรติ์นะฟังให้ดี คำว่ายักษ์แปลว่าผู้บุคคลคนบูชาคือคนดี ท่านเป็นผู้ใคร่ในประโยชน์แก่ข้าพเจ้าให้ประโยชน์ฉันยิ่งใหญ่ ดูก่อนเทวดา ท่านเป็นผู้ให้สิ่งเกื้อกูลแก่ข้าพเจ้าอย่างมาก ข้าพเจ้าจะทำตามถ้อยคำของท่านทุกอย่าง ข้าพเจ้าขอถือว่าท่านเป็นอาจารย์ของข้าพเจ้าสมัยเมื่อมีชีวิตอยู่ไม่มีความหมายนะ นี่ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าด้วย ข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมว่าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าด้วยและเป็นที่พึ่งยิ่งกว่าสิ่งอื่นใด และข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์อริยสงฆ์สาวกทั้งหลายของพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งด้วย เพราะถือว่าพระพุทธเจ้าเป็นมนุษย์พิเศษ เหมือนกับเทวดา แล้วถือว่าเป็นที่พึ่งใหญ่ ข้าพเจ้าจะรีบเว้นจากปาณาติบาตคือการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต จะเว้นจากถือของที่บุคคลไม่ให้ในโลก จะไม่ดื่มน้ำเมาจะไม่พูดปด และเป็นผู้เต็มไปด้วยความพอใจเฉพาะในเป็นภรรยาของตน ตามพระบาลีกล่าวว่าลำดับนั้นเทพบุตรกล่าวกับพราหมณ์ว่าพราหมณ์ ทรัพย์ในเรือนของท่านมีมาก ท่านจงไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วถวายทาน จงฟังพระธรรมที่องค์สมเด็จพระวิชิตมารทรงสอน แล้วก็จงถามปัญหาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดังนี้แล้ว เทวดาก็อันตรธานหายไป พราหมณ์มีความปลื้มใจคิดไม่ถึงเลย ว่าโอ๋หนอลูกชายของเราที่ตายไปแล้วนี่เราไม่เคยคิดเลยว่าเธอจะได้เป็นเทวดา ถ้ายังมาแนะนำเราผู้เป็นบิดาถือว่าเธอเป็นผู้มีคุณใหญ่ จึงได้ตัดสินใจว่าวันนี้แหละจะต้องไปเฝ้าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา แต่อย่าลืมนะบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนาว่าพราหมณ์คนนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิ เป็นคนของศาสนาอื่น และก็เป็นคนศาสนาอื่นที่ใช้อะไรไม่ได้แม้แต่ทานก็ไม่เคยให้ จึงได้รีบกลับบ้านไปบอกกับท่านยายบอกยาย แหมวันนี้โชคใหญ่เกิดกับฉันแล้ว ท่านยายก็ถามว่าโชคอะไร วันนี้ฉันเจอลูกชายอะสิ ลูกชายของเรามันเป็นเทวดา โอ้โหมาสวยแจ๋วฉันไปยืนร้องไห้แกก็ร้องไห้บ้างเขาก็เล่าเรื่องราวเหล่านั้นให้ทราบ แล้วกล่าวว่าเวลานี้เธอบอกว่าเธอมีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าคือพระสมณโคดม เธอได้เป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก เธอเตรียมอาหารไว้นะ ฉันจะไปนิมนต์พระพุทธเจ้ามาฉันที่บ้านของเราอรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เป็นอันว่าวันนี้พราหมณ์ก็ยังไปไม่ได้เพราะเวลามันหมดแล้วนี่ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี